เครื่องซักผ้าใหม่ของย่ามาแล้วครับ อันนี้คือเครื่องซักผ้าเก่าที่ พ่อก้อยกับลุงก้าช่วยกันซ่อม <laughs> พอจับออกครับ
อ๋อลบ
พ่อก้อยกับลุงก้าช่วยกันซ่อมเลยได้เครื่องใหม่เลย <laughs> กะจะล้าง
คนใหญ่มาก
นะพ่อก้อยแกะแล้วพ่อก้อยแกะแล้ว
อันเก่าเท่านี้ ผมอยากต้องต้มเลย
คลิปนี้เราจะสอนให้รู้ว่าล้างยังไงให้ได้เครื่องใหม่ <laughs> ล้างยังไงให้ได้เครื่องใหม่ครับ
ล้างให้เสียแล้วก็ได้เครื่องใหม่
แกะกล่
อะไรเนี่ยกล่องเล็กขนาดนี้
องเครื่องใหม่ ฝาบนเหรอพ่อ ฝาบนเหรอ โอ้สวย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  อันนี้เครื่องเก่าของย่านะทุกคน หลังจากที่พ่อก้อยล้างแล้วก็ใช้ไม่ได้เลย
ด้วย
เด็กดูเครื่องซักผ้า โอ้ สวยใหม่ใช้ไรกว่าเดิม ช่างว่าไง ช่างว่าต้องใส่ตรงไหนอะช่าง <laughs> ส่วนเด็กๆก็เล่นโฟม ย่าบอกว่าไม่ตีให้มันเป็นสีขาวนะครับ ไม่ตีให้มันหลุดออกจากกัน <laughs> พอยิ่งพูดก็ยิ่งตี เครื่องซักผ้าก็เข้ามาอยู่ในบ้านเราเรียบร้อย ลุงก้าทำอะไรลุงก้า ซ่อมต่อ <laughs> ลุงก้าประกอบต่อ โอ้เรื่องล้างนี่ไว้ใจสองช่างได้เลย อุ้ยหลังจากล้างแล้วได้เครื่องใหม่เลยอะ ใหม่เอี่ยมอ่องจ้ะ นะพ่อก้อยบอก รับจ้างล้างนะใครอยากได้เครื่องใหม่ เก่าขนาดไหนพ่อก้อยก็รับจ้างล้าง รับรองได้เครื่องใหม่ชัวร์ ติดต่อมาได้เลย เปิดรับออเดอร์ 24 ชั่วโมง โอ้ยใหม่กิ๊กเลย ล้าง LG เราได้ซัมซุงได้ไง